อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่สี่จุลวรรคเล่มสองว่าด้วยการงดปาฏิโมกข์การงดฟังปาฏิโมกข์ การที่เจ็ดสิบหกคัมภีร์จุลวรรคว่าด้วยการงดฟังปาฏิโมกข์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กะทังปาราชิโกตัสสัง ปริสายังนิสิโนโกหิโหติอิทาภิกขเวเยหิอาการเรหิเยหิลิงเคหิเยหินิมิเตหิปราชิกัสสะธัมมัสสะอัจฉาปติโหติติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงเรื่องการงดฟังปาฏิโมกข์ในคัมภีร์จุลวรรคสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปุจฉาด้วยพระองค์เองว่าภิกษุผู้ต้องปาราชิกนั่งอยู่ในที่ประชุมได้อย่างไร แล้วทรงวิสัชนาด้วยพระองค์เองว่าการต้องปาราชิกย่อมมีด้วยอาการอย่างใดด้วยเพศเหล่าใดด้วยนิมิตเหล่าใด ภิกษุเหล่าอื่นก็เห็นภิกษุผู้ต้องปาราชิกด้วยอาการเหล่านั้นด้วยเพศเหล่านั้นด้วยนิมิตเหล่านั้น ภิกษุเห็นภิกษุผู้ต้องปาราชิกก็หาไม่แล ก็แต่ว่าภิกษุอื่นไม่บอกแก่ ภิกษุว่าภิกษุชื่อนี้ต้องปาราชิกแล้วภิกษุเห็นภิกษุผู้ต้องปาราชิกก็หาไม่แล ภิกษุอื่นก็ไม่บอกแก่ภิกษุว่าภิกษุชื่อนี้ต้องปาราชิกแล้วก็แต่ว่าภิกษุนั้นบอกแก่ภิกษุว่า ข้าพเจ้าต้องปาราชิกแล้วดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อสงฆ์จำนงก็ต้องประกาศขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ในที่พร้อมหน้าบุคคลนั้นในวันอุโบสถสิบสี่ค่ำหรือสิบห้าค่ำด้วยการเห็นนั้นด้วยการได้ยินนั้นด้วยการรังเกียจนั้นว่าขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้า ภิกษุผู้มีชื่อนี้ต้องปาราชิกแล้วข้าพเจ้าต้องงดการฟังปาฏิโมกข์ของเขาคือไม่ควรสวดปาฏิโมกข์ต่อหน้าเขาดังนี้เท่านี้ก็เป็นอันงดการฟังปาฏิโมกข์ที่ชอบธรรมแล้ว เมื่องดการฟังปาฏิโมกข์ของภิกษุแล้วที่ประชุมลุกไปด้วยอันตรายอย่างใดอย่างหนึ่งในอันตรายสิบอย่างคือด้วยอันตรายจากพระราชาหรือด้วยอันตรายจากโจรหรือด้วยอันตรายจากไฟ ด้วยอันตรายจากน้ำด้วยอันตรายจากมนุษย์ด้วยอันตรายจากอมนุษย์ด้วยอันตรายจากสัตว์ร้ายด้วยอันตรายจากงูด้วยอันตรายจากอันเกิดแต่แก่ชีวิตด้วยอันตรายอันเกิดจากพรหมจรรย์ เมื่อภิกษุจำนงก็ให้ประกาศขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ในที่พร้อมหน้าบุคคลนั้นในอาวาสนั้นหรือในอาวาสใดอาวาสหนึ่งว่าขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของพระเจ้า เรื่องปาราชิกของภิกษุชื่อนี้ยังค้างอยู่ยังไม่ได้วินิจฉัยเรื่องนั้นถ้าสงฆ์พร้อมกันแล้วสงฆ์ควรวินิจฉัยเรื่องนั้นดังนี้ ถ้าได้อย่างนี้เป็นการดีถ้าไม่ได้อย่างนี้ควรประกาศขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ในที่พร้อมหน้าบุคคลนั้นในวันอุโบสถสิบสี่ค่ำหรือสิบห้าค่ำว่าขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของพระเจ้าเรื่องปาราชิกของภิกษุชื่อนี้ยังค้างอยู่ยังไม่ได้วินิจฉัยเรื่องนั้น ข้าพเจ้าของดการฟังปาฏิโมกข์ของเขาไว้คือไม่ควรสวดปาฏิโมกข์ในที่พร้อมหน้าเขาดังนี้เท่านี้ก็เป็นการงดปาฏิโมกข์อันชอบธรรมไว้แล้ว ภิกษุผู้บอกลาสิกขานั่งอยู่ในที่ประชุมนั้นได้อย่างไรได้อย่างนี้คือภิกษุบอกลาสิกขาด้วยอาการเหล่าใดด้วยเพศเหล่าใดด้วยนิมิตเหล่าใดก็มีภิกษุอื่นเห็นภิกษุบอกผู้บอกลาสิกขาด้วยอาการเหล่านั้นด้วยเพศเหล่านั้นด้วยนิมิตเหล่านั้นก็มี ภิกษุอื่นไม่เห็นภิกษุผู้บอกลาสิกขาเลยก็แต่ว่าภิกษุอื่นบอกแก่ภิกษุอื่นว่าภิกษุผู้มีชื่ออย่างนี้บอกลาสิกขาแล้วก็มีภิกษุอื่นก็ไม่เห็นภิกษุลาสิกขาบท ทั้งภิกษุอื่นก็ไม่ได้บอกแก่ภิกษุอื่นด้วยกันว่าภิกษุชื่อนี้ลาสิกขาแล้วก็แต่ว่าภิกษุนั้นบอกแก่ภิกษุด้วยกันว่า ข้าพเจ้าลาสิกขาแล้วก็มีเมื่อภิกษุจำนงก็ควรประกาศขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ต่อหน้าบุคคลนั้นในวันอุโบสถสิบสี่ค่ำหรือสิบห้าค่ำด้วยการได้เห็นด้วยการได้ยินด้วยการรังเกียจนั้นว่า ขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้าบุคคลผู้มีชื่ออย่างนี้ลาสิกขาแล้วข้าพเจ้าของด การฟังปาฏิโมกข์ของเขาคือไม่ควรสวดปาฏิโมกข์ในที่พร้อมหน้าเขาดังนี้เท่านี้ก็เป็นการงดปาฏิโมกข์อันชอบธรรมแล้ว เมื่องดปาฏิโมกข์ของภิกษุแล้วที่ประชุมลุกไปด้วยอันตรายอันใดอันหนึ่งในอันตรายสิบอย่างคืออันตรายเกิดจากพระราชาหรืออันตรายเกิดจากโจรอันตรายเกิดจากไฟอันตรายเกิดจากน้ำอันตรายเกิดจากมนุษย์ อันตรายเกิดจากอมนุษย์อันตรายเกิดจากงูอันตรายเกิดแก่ชีวิตอันตรายเกิดแก่พรหมจรรย์ เมื่อภิกษุจำนงก็ควรประกาศขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ในที่พร้อมหน้าบุคคลนั้นในอาวาสนั้น หรือในอาวาสใดอาวาสหนึ่งก็ได้ว่าขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้าเรื่องลาสิกขาของบุคคลชื่อนี้ยังค้างอยู่ ยังไม่ได้วินิจฉัยจะเรื่องนั้นถ้าสงฆ์พร้อมกันแล้วสงฆ์ควรวินิจฉัยเรื่องนั้นดังนี้ ถ้าได้อย่างนี้เป็นการดีถ้าไม่ได้อย่างนี้ควรประกาศขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ในที่พร้อมหน้าบุคคลนั้นในวันอุโบสถสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ ขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้าเรื่องราวสิกขาของบุคคลชื่อนี้ยังค้างอยู่ยังไม่ได้วินิจฉัยเรื่องนั้น ข้าพเจ้าของดปาฏิโมกข์เขาไว้แต่คือไม่ควรแสดงปาฏิโมกข์ต่อหน้าเขาดังนี้เท่านี้ก็เป็นการงดปาฏิโมกข์อันชอบธรรมแล้วภิกษุไม่เข้าถึงสามัคคีอันชอบธรรม คืออย่างไรคือการไม่ประกอบด้วยสามัคคีอันชอบธรรมย่อมมีด้วยอาการเหล่าใด ด้วยเพศเหล่าใดด้วยเครื่องหมายเหล่าใดก็มีภิกษุเห็นภิกษุผู้ไม่เข้าจะผู้ไม่เข้าถึงสามัคคีอันชอบธรรมด้วยอาการเหล่านั้นด้วยเพศเหล่านั้นด้วยเครื่องหมายเหล่านั้นก็มีไม่มีภิกษุเห็น ภิกษุผู้ไม่เข้าถึงสามัคคีอันชอบธรรมเลย ก็แต่ว่าภิกษุอื่นบอกเพื่อนภิกษุด้วยกันว่าภิกษุผู้มีชื่ออย่างนี้ไม่เข้าถึงสามัคคีอันชอบธรรมดังนี้ก็มี ไม่มีภิกษุเห็นภิกษุผู้ไม่เข้า ผู้ไม่เข้าถึงสามัคคีอันชอบธรรมเลยภิกษุเราภิกษุอื่นก็ไม่ได้บอกแก่ภิกษุ ด้วยกันว่าภิกษุผู้มีชื่ออย่างนี้ไม่เข้าถึงสามัคคีอันชอบธรรมก็แต่ว่าภิกษุนั่นเอง บอกแก่เพื่อนภิกษุด้วยกันว่าข้าพเจ้าไม่เข้าถึงสามัคคีอันชอบธรรมดังนี้ก็มี เมื่อภิกษุจำนงก็ประกาศในท่ามกลางสงฆ์ได้ในที่พร้อมหน้าบุคคลเหล่านั้นในวันอุโบสถสี่ค่ำห้าค่ำด้วยการได้ยินได้ ด้วยการได้เห็นได้ยินได้รังเกียจนั้นว่าขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของพระเจ้าบุคคลผู้มีชื่ออย่างนี้ไม่เข้าถึงสามัคคีอันชอบธรรม ข้าพเจ้าของดปาฏิโมกข์ของเขาเสียไม่ต้องสวดปาฏิโมกข์ในที่เฉพาะหน้าเขาเท่านี้ก็เป็นอันงดปาฏิโมกข์อันชอบธรรมแล้ว อย่างไรจึงชื่อว่าภิกษุรื้อฟื้นสามัคคีอย่างนี้คือการรื้อฟื้นสามัคคีย่อมมีด้วยอาการเหล่าใด ด้วยเพศเหล่าใดด้วยเครื่องหมายเหล่าใดภิกษุก็เห็นภิกษุผู้รื้อฟื้นสามัคคีอันชอบธรรม ด้วยอาการเหล่านั้นด้วยเพศเหล่านั้นด้วยเครื่องหมายเหล่านั้นก็มี ภิกษุไม่ได้เห็นภิกษุผู้รื้อฟื้นสามัคคีอันชอบธรรมเลยก็แต่ว่าภิกษุอื่น บอกเพื่อนภิกษุด้วยกันว่าภิกษุผู้มีชื่ออย่างนี้รื้อฟื้นสามัคคีอันชอบธรรมดังนี้ก็ดี ภิกษุไม่ได้เห็นภิกษุผู้รื้อฟื้นสามัคคีอันชอบธรรมเลยภิกษุอื่นก็ไม่ได้บอกภิกษุด้วยกันว่าภิกษุผู้มีชื่ออย่างนี้ได้รื้อฟื้นสามัคคีอันชอบธรรมก็แต่ว่าภิกษุนั้นเองบอกแก่เพื่อนภิกษุด้วยกันว่าข้าพเจ้าได้รื้อฟื้นสามัคคีอันชอบธรรมดังนี้ก็ดีเมื่อภิกษุจำนงก็ประกาศในท่ามกลางสงฆ์ได้ในที่พร้อมหน้าบุคคลผู้นั้นในวันอุโบสถสี่ค่ำห้าค่ำด้วยการได้เห็นได้ยิน ได้สงสัยนั้นว่าขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของพระเจ้าบุคคลผู้มีชื่ออย่างนี้ได้รื้อฟื้นสามัคคีอันชอบธรรมข้าพเจ้าของดปาฏิโมกข์ของเขาไม่ควรสวดปาฏิโมกข์ในที่พร้อมหน้าเขาดังนี้ เท่านี้ก็เป็นการงดปาฏิโมกข์อันชอบธรรมแล้วเมื่องดปาฏิโมกข์ของภิกษุแล้ว ที่ประชุมรุกไปด้วยอันตรายอันใดอันหนึ่งในอันตรายสิบอย่างคืออันตรายเกิดจากพระราชาหรืออันตรายเกิดจากโจรหรืออันตรายเกิดจากไฟ อันตรายเกิดจากน้ำอันตรายเกิดจากมนุษย์อันตรายเกิดจากอมนุษย์อันตรายเกิดจากสัตว์ร้ายอันตรายเกิดจากงูอันตรายชีวิตอันตรายพรหมจรรย์ก็ดีเมื่อภิกษุจำนงก็ประกาศขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ได้ในที่พร้อมหน้าบุคคลนั้นในอาวาสนั้น หรือในอาวาสอื่นว่าขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้าเรื่องการรื้อฟื้นสามัคคีอันชอบธรรมของบุคคลผู้มีชื่ออย่างนี้ยังค้างอยู่ยังไม่ได้วินิจฉัยเรื่องนั้นถ้าสงฆ์พร้อมกันแล้วสงฆ์ควรวินิจฉัยอย่างเรื่องนั้นดังนี้ ถ้าได้อย่างนี้เป็นการดีถ้าไม่ได้อย่างนี้ควรประกาศขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ในที่พร้อมหน้าบุคคลผู้นั้นในวันอุโบสถสี่ค่ำหรือสิบห้าค่ำว่าขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้าการรื้อฟื้นสามัคคีอันชอบธรรมของบุคคลผู้มีชื่ออย่างนี้ยังค้างอยู่ยังไม่ได้วินิจฉัยเรื่องนั้นข้าพเจ้าของดปาฏิโมกข์ของเขาไว้คือไม่ควรสวดปาฏิโมกข์ในที่พร้อมหน้าเขาดังนี้เท่านี้ก็เป็นการงดปาฏิโมกข์อันชอบธรรมแล้ว อย่างไรจึงชื่อว่าภิกษุผู้ใดเห็นได้ยินได้รังเกียจด้วยศีลวิบัติอย่างนี้คือภิกษุมีผู้ใดได้เห็นได้ยินได้รังเกียจในทางศีลวิบัติด้วยอาการเหล่าใด ด้วยเพศเหล่าใดด้วยเครื่องหมายเหล่าใดภิกษุก็เห็นภิกษุผู้ถูกได้เห็น ได้ ยินได้รังเกียจในทางศีลวิบัติ ด้วยอาการเหล่านั้นด้วยเพศเหล่านั้นด้วยเครื่องหมายเหล่านั้นก็มีภิกษุไม่ได้เห็นซึ่งภิกษุซึ่งมีผู้ใดเห็นได้ยินได้รังเกียจในศีลวิบัติเลยก็แต่ว่าภิกษุอื่นบอกเพื่อนภิกษุด้วยกันว่าภิกษุผู้มีชื่ออย่างนี้มีผู้ใดเห็นได้ยินได้รังเกียจในทางศีลวิบัติดังนี้ก็ดี ภิกษุไม่ได้เห็นภิกษุด้วยกันว่าภิกษุผู้มีชื่ออย่างนี้ก็ได้เห็น ได้ยินได้รังเกียจในทางศีลวิบัติก็แต่ว่าภิกษุนั่นเอง บอกเพื่อนภิกษุด้วยกันว่าข้าพเจ้ามีผู้ใดเห็นได้ยินได้รังเกียจในทางศีลวิบัติดังนี้ก็ดีภิกษุผู้จำนงประกาศขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ที่ก็ประกาศได้ในที่พร้อมหน้าบุคคลนั้นในวันอุโบสถสิบสี่ค่ำหรือสิบห้าค่ำด้วยอาการได้เห็นได้ยินได้รังเกียจนั้นว่าขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้า บุคคลผู้มีชื่ออย่างนี้มีผู้ใดเห็นได้ยินได้รังเกียจในทางศีลวิบัติข้าพเจ้าของดการฟังปาฏิโมกข์ของเขาคือไม่ควรสวดปาฏิโมกข์ในที่พร้อมหน้าเขาดังนี้เท่านี้ก็เป็นการงดปาฏิโมกข์อันชอบธรรมแล้วสิ้นเนื้อความในพระบาลีตอนนี้เพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถา ตอนนี้ไปเป็นเนื้อความในอรรถกถาคำว่าภิกษุไม่เข้าถึงสามัคคีอันชอบธรรมในพระบาลีนั้น อธิบายตามอรรถกถาว่าเมื่อสงฆ์กำลังทำสังฆกรรมอยู่ ภิกษุไม่มาเองหรือไม่ให้ฉันทะมาหรือพร้อมหน้าแล้วคัดค้าน ด้วยความประสงค์จะทำให้สังฆกรรมนั้นเสียไปภิกษุนั้นต้องทุกกฎด้วยการกระทำอย่างนั้น โดยเหตุนี้จึงงดการฟังปาฏิโมกข์ของภิกษุผู้มีอาบัติติดตัวนั้น คำว่ารื้อฟื้นนั้นคือให้ทำใหม่ภิกษุต้องปาจิตตีด้วยการรื้อฟื้นนั้น โดยเหตุนี้จึงงดปาฏิโมกข์ของภิกษุผู้มีอาบัติติดตัวนั้นเสีย ในคำว่าด้วยอาการเหล่าใดด้วยเพศเหล่าใดด้วยเครื่องหมายเหล่าใดนั้นควรทราบสัญญามีการเป็นมีอาการเป็นต้นในการทำให้มรรคต่อมรรคถึงกัน ในคำว่าด้วยการได้เห็นได้ยินได้รังเกียจนั้นการได้เห็นกับการได้ยินมีมาในพระบาลีแล้วแต่ถ้าเกิดความรังเกียจด้วยการได้เห็นได้ยินนั้นท่านก็กล่าวหมายเอาความรังเกียจนั้นว่าด้วยการรังเกียจนั้นดังนี้ ตอนฎีกาเรื่องการสวดปาฏิโมกข์นี้มีกล่าวไว้ในฎีกาว่าปาฏิโมกข์มีสองอย่างคืออาณาปาฏิโมกข์หนึ่งโอวาทปาฏิโมกข์หนึ่งคำขึ้นต้นว่าสุนาตุเมพันเตดังนี้เป็นอาณาปาฏิโมกข์อาณาปาฏิโมกข์นั้นสาวกทั้งหลายยกขึ้นแสดงไม่ใช่พระพุทธเจ้ายกขึ้นสวดทุกกึ่งเดือนไป คาถาทั้งสามว่าขันติปรมังตโปติติขาดังนี้ไปจนถึงว่าเอคำว่าเอตังพุทธานะศาสนังนี้เป็นโอวาทปาฏิโมกข์โอวาทปาฏิโมกข์นั้นพระพุทธเจ้าเท่านั้นทรงยกขึ้นแสดงสาวกไม่ได้แสดง พระพุทธเจ้าทั้งหลายที่มีอายุยืนทรงยกขึ้นแสดงหกปีต่อครั้งส่วนพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่มีอายุน้อยทรงยกขึ้นแสดงในปฐมโพธิกาลเท่านั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายจึงได้ทรงแสดงโอวาทปาฏิโมกข์นี้เพียงสองพรรษาเท่านั้นตอนนั้นไปก็ไม่ได้ทรงยกขึ้นแสดงอีกดังนี้ในพระวินัยกันนี้ว่าด้วยการงดปาฏิโมกข์คือไม่ให้สวดปาฏิโมกข์ในเวลามีผู้ต้องปาราชิกหรือผู้บอกลาสิกขา หรือผู้รื้อฟื้นสามัคคีหรือผู้ถูกได้เห็นได้ยินได้รังเกียจในทางศีลวิบัตินั่งอยู่ในที่ประชุมทำอุโบสถนั้นดังนี้จึงเป็นอันว่าสิ้นเนื้อความในพระวินัยการนี้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้